กำเนิดมนุษย์กับพุทธศาสนา โดย ธรรมะกับความเชื่อ channel ในโลกแห่งนี้นะครับ ก็ยังมีอะไรอีกมากมายเลยทีเดียวครับ ที่มนุษย์เราก็ยังไม่สามารถที่จะมองเห็นได้ เรื่องง่ายๆเช่นรอบๆตัวเราเนี่ยแหละครับ ยังมีอะไรที่มนุษย์ไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าเห็น ยกตัวอย่างเช่นคลื่นหรือแสงที่ซ่อนอยู่ พวกเราเชื่อไหมครับว่ารอบๆตัวเราเนี่ยนะครับ มีแสงทั้งหมดหลายสีทีเดียวครับ ที่ตาเราไม่สามารถมองเห็น เชื่อว่านักวิทยาศาสตร์บางคน ก็ยังเห็นในสิ่งที่รอบๆตัวของเขาเนี่ยยังไม่ครบ อันเนื่องด้วยจากเครื่องมือที่ยังไม่ทันสมัยเพียงพอ สมัยอดีตนะครับ อนุภาคที่เล็กที่สุดก็คืออะตอม ที่ประกอบไปด้วยโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งต่อมานะครับ ก็ได้มีการค้นพบอนุภาคที่เล็กลงไปอีกครับ เรียกว่า อนุภาคควาร์ก ซึ่งอยู่ในโปรตอนและนิวตรอนนั่นเองครับ แล้วเรายังเชื่ออีกไหมนะว่า ต่อไป สิ่งที่เล็กกว่าอนุภาคที่เราพบ มันยังมี ที่เล็กกว่านี้อีกนะครับ แล้วสิ่งตรงข้ามล่ะครับ ที่เรียกว่าสิ่งที่ใหญ่ที่สุด เมื่อก่อนเนี่ยมีคนเคยบอกว่าโลกก็คือสิ่งที่ใหญ่ที่สุด แต่มาวันหนึ่งก็มีสิ่งที่ใหญ่กว่าโลกของเราก็คือระบบสุริยะจักรวาล แล้วอยู่มาวันหนึ่ง นักวิทยาศาสตร์ก็ได้ออกมาบอกว่าสิ่งที่ครอบคลุมระบบสุริยะจักรวาลก็คือ เอกภพ เอกภพเนี่ยนะครับ นักวิทยาศาสตร์ก็ได้บอกไว้ว่า ในหนึ่งเอกภพเนี่ยนะครับ ก็ประกอบไปด้วย กาแล็กซี่มากมายทีเดียวครับ แต่เชื่อไหมล่ะครับ ว่าสิ่งที่ใหญ่กว่าเอกภพ ก็อาจจะมีอยู่จริงครับ จากเรื่องราวเหล่านี้นะครับ เราลองมาเปรียบเทียบจากพระสูตรอัคคัญยสูตรครับ ตามคติพุทธเนี่ยนะครับ ก่อนจะมาเป็นโลกเต็มไปด้วยน้ำครับ ซึ่งขณะนั้นเนี่ย โลกจะเต็มไปด้วยความมืดมิด จนไม่สามารถมองเห็นสิ่งใดๆได้เลยครับ ณ เวลานั้นเนี่ย จักรวาล ก็ยังไม่มีดวงดาว ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ แต่เกิดมีสิ่งมีชีวิตอยู่จำพวกหนึ่งครับ ที่ล่องลอยตามอากาศ มีแสงเรืองรองคล้ายๆหิ่งห้อย เรียกว่า Apassorn Brahma มีรัศมีเรืองรอง แต่ไม่มีเพศ ล่องลอยไปตามท้องอากาศ มีอายุไข อันยาวนาน ได้ท่องเที่ยวลงมา ในโลก เหนือบนน้ำ ก็พบ สิ่งที่มี สารอาหารหรือแร่ธาตุอยู่บนผิวน้ำ ที่เราเรียกกันว่าง้วนดิน ซึ่งแร่ธาตุอาหารเนี่ย สมบูรณ์มากทีเดียวครับ จึงได้ลิ้มลอง ง้วนดินนั้นลงไป พอได้สัมผัสหรือชิม ก็เกิดโลภะขึ้นมาครับ พยายามจะกินให้มากๆ ด้วยความที่เกิดโลภะขึ้นมาครับ ก็กินกันอยู่เป็นเนืองนิดทีเดียวครับ จากรัศมีที่เรืองแสงรอบกาย ก็ค่อยๆหายไป แปรผันกายเป็นรูปร่างกายหยาบ จากที่มีกายละเอียดและมีแสง ก็เริ่มเป็นกายหยาบไปเรื่อยๆ และแล้วก็มีกายหยาบอันสมบูรณ์ โดยอาศัยตามแหล่งน้ำ แต่มีลักษณะที่ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละตัวก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ผิวพรรณก็มีความงามแตกต่างกันออกไป เมื่อนานวันง้วนดินก็หมดไป แต่ก็เกิดกระบี่ดินขึ้นมาครับ กระบี่ดินจะมีลักษณะคล้ายเห็ด เมื่อกินกระบี่ดินเข้าไป ร่างกายก็เริ่มมีเพศ แบ่งเพศออกมาเป็นชายและหญิง ในช่วงนั้นก็เริ่มเกิดดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ดวงดาว ความมืดมน ก็เริ่มสว่าง เมื่อเริ่มมีไอร้อน น้ำก็ค่อยๆเหือดหายไป จากที่มีแต่สัตว์น้ำก็เริ่มมีสัตว์บก แล้วก็เริ่มมี การขยายพันธุ์และการสืบพันธุ์ จึงเป็นที่มาของสัตว์โลก แต่ถ้าเรามองในการกำเนิดโลกในเชิงวิทยาศาสตร์นะครับ ว่ากันว่าหลังเกิดบิ๊กแบงทุกอย่างบนจักรวาลก็ลุกไหม้ ร้อนรน และพอเมื่อ สี่พันห้าร้อย ล้านปีก่อนโลกก็เริ่มเย็นตัวลง เมื่อเย็นตัวลงก็เต็มไปด้วยน้ำและก๊าซพิษต่างๆมากมาย บนพื้นผิวโลกก็เต็มไปด้วยความมืดมิด ซึ่งไม่มีดวงจันทร์ ไม่มีดวงอาทิตย์ ไม่มีดวงดาว และเมื่อดวงจันทร์ค่อยๆห่างไปจากโลก ทุกอย่างก็เริ่มหมุนตัวช้าลง หมอกควันก็เริ่มจางลง แสงอาทิตย์ก็เริ่มตกกระทบที่พื้นผิวโลก แต่ใต้ท้องทะเลลึก ที่ยังมีความระอุร้อนของใต้พิภพ ก็เกิดดันแผ่นดินขึ้นมาเป็นภูเขาไฟ แล้วก็ปล่อยลาวาไหลออกมา เมื่อแห้งตัวลงก็กลายเป็นเกาะแก่ง ดังปัจจุบันนะครับ แล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็มีอุกกาบาตพุ่งเข้าชนโลก โดยนำพวกแร่ธาตุสารอาหารต่างๆมากับอุกกาบาตในคราวนั้นด้วยครับ ทีนี้เราลองมาตั้งทฤษฎีตามนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มที่ตั้งไว้นะครับก็คือใช้ลักษณะของ อาร์ เอ็น เอ World Hypothesis นะครับ โดยนักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ตั้งสันนิษฐานว่าสัตว์ในโลกดึกดำบรรพ์เป็นสัตว์ลักษณะ เซลล์ง่ายๆนะครับก็คือเป็นลักษณะ อาร์ เอ็น เอ ซึ่งมีความแตกต่างกับ ดี เอ็น เอ อย่างไรล่ะครับถ้า ดี เอ็น เอ ก็จะเป็นเกลียวคู่ส่วน อาร์ เอ็น เอ จะเป็นลักษณะเกลียวเดี่ยวนะครับ อีกหนึ่งองค์ประกอบที่แตกต่างกันระหว่าง ดี เอ็น เอ กับ อาร์ เอ็น เอ ก็คือ สารตัวประกอบเบสก็คือตัว T กับตัว U นั่นเองครับ ในขณะที่กาแล็กซี่ยังแปรปรวนอยู่นะครับก็เกิดอุกกาบาตวิ่งเข้าชนโลกเป็นจำนวนมากเลยครับ อุกกาบาตที่พุ่งเข้าชนโลกหรือฝนดาวตกเนี่ยมีจำนวนกี่ครั้งกี่คราก็นับไม่ได้ครับแต่มีจำนวนหลายครั้งทีเดียวครับ ก็ได้นำสิ่ง ที่มีชีวิต จำพวก อาร์ เอ็น เอ เข้ามาด้วยกับลูกอุกกาบาตนั้นเมื่อหลอมละลายลง พอเข้าสู่ยุคประมาณ สามพันห้าร้อย ปี ภายใต้น้ำก็มีสารประกอบที่ขึ้นมาก็คือพวก C G A U ลอยอยู่ตามผิวน้ำท้องทะเลพวกน้ำตาลฟอสเฟตนะครับพวกมันจะจับตัวกันเป็นเส้นยาวๆซึ่งเราเรียกน้ำตาลพวกนี้ว่า อาร์ เอ็น เอ ซึ่งมีงานวิจัยรองรับว่าการรวมตัวของ อาร์ เอ็น เอ พวกมันสามารถจับคู่กันได้ โดยมันจะลอยในน้ำนะครับแล้วมันก็จะเลือกคู่เช่น C กับ G U กับ A เราเรียกพฤติกรรมแบบนี้ว่า Base Pairing ครับ เมื่อพวกมันจับคู่กันครบขบวน ในขณะที่อุณหภูมิสูงขึ้นพวกมันจะแยกตัวกัน เมื่ออุณหภูมิลดลงก็จะจับตัวกันใหม่ครับ โดยพวกมันก็จะมีการกลายพันธุ์เป็นบางกลุ่มบางก้อนนะครับ ซึ่งการคัดเลือกสายพันธุ์ตามธรรมชาติชาญดาร์วินก็เคยกล่าวไว้ด้วยครับ ส่วนงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ อาร์ เอ็น เอ ก็มีให้ดูมากมายนะครับลองหาดูได้นะครับ ซึ่งในพระคัมภีร์ของศาสนาพุทธเรานะครับก็ยังได้กล่าวถึงเรื่องของการดับสูญของโลกโดยเป็นไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นเองครับเพราะทุกอย่างย่อมไม่เที่ยงย่อมมีแตกสลายและดับสูญ จะสังเกตได้จากบิ๊กแบงที่เกิดขึ้นมานั่นหมายความว่ามีการแตกสลายแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วตรงกับหลักพุทธศาสนาเราที่เรียกว่าสังสารวัฏแปลว่าการท่องเที่ยวเป็นวงกลมวนเวียน ส่วนการกำหนดอายุขัยของโลกตามหลักพุทธศาสนาเราจะแบ่งเป็นมหากัปนะครับแต่ละมหากัปก็จะนับเป็นแสนแสนปี จากที่เล่ามาเมื่อเราเทียบกับหลักวิทยาศาสตร์ก็จะเห็นได้ว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเราเนี่ยท่านรู้แจ้งโดยญาณของท่าน ซึ่งแสดงว่าท่านเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานโดยแท้จริง โดยไม่ต้องอาศัยเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มาเกี่ยวข้องซึ่งเราจะเห็นว่าที่พระองค์เล่ามาได้สอดคล้องกับหลักความจริงทางวิทยาศาสตร์หลายประการ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ได้รับฟังรับชมจนจบ เรียนรู้ร่วมกันสนุกร่วมกันสวัสดีครับ